สวัสดีครับ ผมญาณพล ลิมปนะโชคชัยครับ เป็นประธานกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องจักรกลเกษตร สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของการส่งออกนะครับของเครื่องจักรกลเกษตรไทยเนี่ยภายในปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ติดลบเยอะมากมายขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าให้มองจากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยก็คือว่า Q1 Q2 Q3 ของปีนี้ Q2 กับ Q3 เนี่ยของเราเนี่ยเป็นบวกประมาณ 20% มันอาจจะด้วยเรื่องของโควิดนะครับ แล้วก็เรื่องการสั่งซื้อของลูกค้าตั้งแต่ Q1 แล้วมาโดนโควิดทำให้ Q3 เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ว่าเราเองก็ทางกลุ่มเองก็อยากจะทำยังไงให้มันส่งออกได้มากขึ้น ก็เลยมีงานเรื่องของงานเกษตรภายในปีนี้นะครับ กลุ่มเองก็อยากจะกระตุ้นให้ผู้ประกอบการของประเทศไทยเนี่ยให้มีการซื้อขายมากขึ้น ทางกลุ่มก็เลยจัดงานมหกรรมแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลเกษตรขึ้นเป็นปีที่ 15 นะครับ โดยงานที่เราจัดขึ้นในครั้งนี้นั้น เพื่อแสดงศักยภาพของเทคโนโลยีของเครื่องจักรกลเกษตรไทย และหาลู่ทางใหม่ๆ ให้กับผู้ประกอบการไทยในครั้งนี้ ใน 4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์จาก DITP ช่วยเหลือในการเรียกนักลงทุน buyer มาจากทั้งแอฟริกา แล้วก็อาเซียนในครั้งนี้ โดยในปีนี้นะครับเป็นปีที่ทุกคนก็ทราบว่าเป็นปีของโควิด เราแก้ปัญหากันครั้งนี้ก็คือในการทำ Online Exhibition และ Online Business Matching ให้กับทางทวีปแอฟริกา buyer จากทวีปแอฟริกา แล้วก็จากอาเซียนเพื่อมาพบปะกับผู้ประกอบการไทย โดยครั้งนี้เราอยากจะให้มีการค้าขายเกิดขึ้นเนี่ยในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า 50 ล้านบาท ต้องเรียนให้ทราบเลยนะครับ ภายในงานเนี่ยเราจะมีการไลฟ์สดทั่วงานนะครับ เพื่อให้กับผู้ประกอบการแล้วก็ให้กับทาง buyer ได้เห็นว่าเครื่องจักรกลเกษตรไทยเนี่ยมีศักยภาพยังไงบ้าง แล้วเราจะไลฟ์กับทุกบูธเลยนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเรามีทั้งหมดผู้ประกอบการไทยทั้งหมดกี่ราย แล้วภายในงานเนี่ยเราจะมีในเรื่องของการ ทำ demonstration ในการลง field กันจริงๆนะครับให้เห็นกันเลยว่าการทำงานของเครื่องจักรกลเกษตรไทยเนี่ยดีแค่ไหน โดยวิธีเปิดของเรานะครับ เราจะไลฟ์ทั่วโลกเลย ให้กับทั่วโลกได้ดูว่าศักยภาพของเครื่องจักรกลเกษตรไทยเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับที่เรากำลังจะทำก็คือว่าจะมีการสัมมนาในเรื่องของ Argo-Industry Transformation นะครับที่เราคุยกันเนี่ยว่าเครื่องจักรกลเกษตรไทยเนี่ยจะไป 4.0 ยังไงนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรยังไงที่จะไปถึง 4.0 ได้ สำหรับงานมหกรรมแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลเกษตรไทยครั้งที่ 15 ในครั้งนี้นะครับ จะจัดขึ้นในวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม ณ ภาควิชาเกษตรกลวิธานนะครับ มหาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะครับ เราก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆ และก็ท่านที่สนใจให้มางานแล้วไปเจอกันที่งานนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อมาที่กลุ่มเครื่องจักรกลการเกษตรสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ